ก่อนรอลุ้นแสงใหม่ มหกรรมตู้เซอร์ไพรส์กาชายังไม่จบ ตัว meta ที่ทุกคนรอคอยกำลังจะมาอีกหนึ่งครั้ง ส่วนทีม meta ระดับลีกท็อปตำนานบาวช้างหายไปไหนทำไมหลุดออกจากทีม สวัสดีครับ มาพบผม Macronoz Channel อีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับ UGPhone เป็นแอปพลิเคชันให้บริการเช่ามือถือบนระบบคลาวด์สามารถปล่อยบอทฟาร์มได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เหมาะสำหรับคนที่มี ไอ ดี เกมเยอะมากมาย แต่มีมือถืออยู่เพียงเครื่องเดียว ราคาเริ่มต้นที่ สิบ บาทต่อวัน แพ็กเกจแนะนำเป็น เอ็ม วี ไอ พี ปลอดภัยไม่เปลืองเน็ต เพราะปิดเครื่องก็ยังฟาร์มต่อได้ โหลดผ่านโค้ดนี้รับส่วนลดถึง เจ็ดสิบ บาทได้จากช่อง macronoz นี้นั่นเอง อย่าลืมโหลดมาลองใช้งานกันเยอะๆนะครับ และหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกถูกเที่ยวช่วยเป็นกระเป๋าของคุณเราขอแนะนำร้านมารุช็อปร้านรับเติมเกม Line Rangers ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น คน ใครสนใจอยากจัดแพ็กเกจต่างๆ หรือ Ruby เก้าร้อยแปดสิบแปด Ruby หรือเกมอื่นๆ อีกมากมาย เช่น Roblox เป็นต้น สามารถจัดกันได้ที่ Page Facebook มารุช็อปโนหนึ่งลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ มาครับ นับถอยหลังเข้าสู่หนึ่งสัปดาห์สุดท้ายกับ collabo yozakurafamily เตรียมตัวโบกมือลาและต้อนรับเข้าสู่เดือนใหม่กรกฎาคมสำหรับ Ranger แสงมืดใหม่นั่นเองเนาะสำหรับคลิปวิเคราะห์นั้นเราได้ทำการวิเคราะห์ไปหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถไปดูติดตามกันได้นั่นเองเนาะซึ่งก่อนหน้านี้เองเนี่ยผมได้มีการทำคลิปอัปเดต meta ล่าสุดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมเพียงแต่ว่าณวันนี้เนี่ยมีหลายคนถามเข้ามากันมากมายเลยนะครับว่าเฮ้ยพี่บนลีกระดับท็อปตำนานเนี่ยทำไมบราวช้างมันหายไปไหนกันหมด ผมยกตัวอย่างเป็นเจ้าตีหลอดตีหนุ่มแล้วกันนะครับผมที่เล่นกันมาอย่างต่อเนื่องยาวนานของเราแล้วนะตอนนี้เขาเวล L เก้าสิบห้า ไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมผมจำชื่อเขาได้นั่นเองเนาะหน้าตาทีมของเขาสิบตัวก็คล้ายคลึงกับที่ผมอธิบายไปก่อนนั้นนี้สำหรับการอัปเดต meta ประจำเดือน ซึ่งทุกคนจะเล็งเห็นได้เลยว่าไม่มีเจ้าบราวช้างอีกต่อไปในทีมระดับนี้นั่นเองนะผมนอกจากตีหลอดที่หนุ่มมีทีมอื่นอีกหลายทีมลองส่องดูกันได้ครับผมพวกติดแบบมีอันดงอันดับท็อปสิบเนี่ยนะจะเล็งเห็นได้เลยนะครับว่าไม่มีบราวช้างหลงเหลืออยู่เลยนั่นเองนะครับผมหรือไม่ต้องมีอันดับต่อท้ายก็ได้นะครับส่วนใหญ่ก็คือจะไม่เห็นบราวช้างอีกแล้วก็ว่าได้นั่นเองนะครับผมดูเอาแล้วกันนะมองไม่เห็นเลยนะผมบราวช้างสักตัวหนึ่งนะครับอ่ะคนสุดท้ายครับปิดด้วยคุณวันละกันนบเป็นตัวอย่างทำให้หลายคนเนี่ยมีคำถามสงสัยอยู่ในใจอย่างมากว่าพี่บาวช้างเนี่ยมันเก่งไม่ใช่เหรอผมใช้อยู่ในหลีกของผมเนี่ยทำไมมันดุดันจังเลยตีมันตายก็ยากอึดก็อึดนะครับผมเอาไม่ลงกันสักทีที่เราว่ามานั้นมันก็ไม่ผิดนะครับผมแต่ที่หลีกตำนานเขาไม่เลือกใช้ก็ไม่ผิดเหมือนกันนะครับผมสาเหตุหลักมันมาจากอะไรล่ะเอาขอพูดกันก่อนเลยนะครับเราลีกระดับท็อปตำนานเนี่ยก็เหมือนกับหลายๆเกมนะครับผมที่คนที่อยู่บนจุดสูงสุดเนี่ยน่าจะรู้กันอยู่นะครับว่าทุกๆอย่างเขาจะใส่จัดหนักจัดเต็มนะครับผมสำหรับเกม Line Rangers นี้ครับทุกคนน่าจะรู้อยู่ว่าการจัดหนักจัดเต็มคืออะไรถูกต้องไหมหนึ่งครับผมการปั้นตัว max ได้ทั้งทีมผมไม่ว่าจะเป็น ตัวอะไรก็ตามแต่เนี่ยเขาสามารถที่จะปั้นเก้าดาว max ได้ในทันทีที่ตัวใหม่เข้ามาในเกมผมทำให้ทีมเขาสิบตัวเนี่ยยังไงยังไงก็การันตีว่าเป็นเก้าดาว max แน่นอนและข้อที่สองของการที่จะเสริมให้เก้าดาว max มันโหดมากขึ้นกับเกมเกมนี้ก็ต้องมีเกียร์นั่นเองนะผมสำหรับเกียร์นั้นก็ใส่สุดเหมือนกันส่งผลให้จุดอ่อนทางด้านของการปั้นร่างเก้าดาว max นั้นหดหายไปนะครับผมจุดอ่อนมันมีเพียงอยู่อย่างสองอย่างเท่านั้นแหละหนึ่งครับผมนั่นคือเรื่องแร่ที่เพิ่มขึ้นมา สามสี่ร้อย กันเลยทีเดียวทำให้แร่มันบานตะไทและไม่เหมาะกับลีกล่างมากๆนั่นเองและอีกหนึ่งข้อครับผมถ้าหากยังไม่ใช่เก้าดาว max เนี่ย cooldown Ranger มันก็จะเยอะมากเป็นพิเศษนั่นเองทำให้ปล่อยตัวช้าและสู้ชาวบ้านชาวช่องเขาไม่ได้นั่นเองเนาะและมันจะถูกกบด้วยทางด้านของการปั้นเก้าดาว max แล้วก็ใส่เกียร์ลด cooldown เพิ่มเติมลงไปรวมกระทั่งถึงเจ้าแร่ที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ด้วยการใส่เกียร์ก็จะทำให้มันสามารถลดแร่ได้มากเหลือเพียงแค่หลักร้อยเศษๆเท่านั้นนั่นเองเนาะเมื่อพิจารณาหนึ่งตัวเนี่ยมันเป็นแบบนี้แล้วทุกตัวทั้งสิบตัวภายในทีมเขาก็ทรงลักษณะนี้เหมือนกันทุกตัวนั่นเองเนาะทำให้แร่ที่ปล่อยทั้งทีมสิบตัวเลยนะผมกล้าพูดเลยว่ารวมๆกันเนี่ยนะยังไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เลยละมั้งครับเพราะบางตัวเนี่ยปล่อยตัวหนึ่งร้อยบางตัวสองร้อยบางตัวสามร้อยไม่เกินนี้อย่างแน่นอนผมทำให้ปล่อยตัวไหลลื่นแถม cooldown Ranger แต่ละตัวก็หลักวิกว่าๆเท่านั้นเองนะครับผมยกตัวอย่างเช่นบอสมึนเนี่ยโอ้โหอันนี้ สองจุดหนึ่ง วิและยิ่งเป็นตัว collabo ที่มี buff ประจำเดือนนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะผมเพราะปกติเนี่ย cooldown อยู่ที่ สามจุดห้า ใช่ไหมสำหรับร่างเก้าดาว max นะผมลด cooldown ไปเหลือ หนึ่งจุดแปด buff ประจำเดือนช่วยอีกลดต่ำกว่า หนึ่งจุดแปด เหลือ หนึ่งจุดสาม เรียกว่าต่ำสุดเท่าที่เกมจะเป็นไปได้แล้วนั่นเองนะไม่งั้นแล้วถ้าเกมไม่ limit ไว้เนี่ยต่ำกว่าหนึ่งลงไปอีกนะผมคือปล่อยแบบไม่มี cooldown เลยก็ว่าได้ดังนั้นครับผมทำให้ combo meta หลักในอดีตนะครับไม่สามารถหยิบจับมาใช้งานเป็นทางหลักได้แล้วนั่นเองนะผม combo meta หลักคือหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะผมนั่นก็คือพวก combo ตัดแร่นะครับผมหรือทางด้านของ combo ตัวเหนือนั่นเองเนาะที่ยังไม่ได้ถูก buff ขึ้นมานะครับซึ่ง combo เหล่านี้แหละเรียกว่า combo ทางหลักเมื่อก่อนนี้เพราะว่าในอดีตเนี่ยมันยังไม่ได้มี combo combo อะไรหวือหวามากมายนะผมเพราะว่าความสามารถยังไม่ได้เยอะเหมือนในปัจจุบันในสมัยนี้นั่นเองนะผมทำให้ทางเลือกมันมีไม่เยอะในการใช้งานครับผมพวกนี้จึงเป็นทาง combo หลักที่คนมักจะเลือกใช้กันเนาะสมัยพวกมูลดุริยางบอสเคอะไรอย่างเงี้ยยังรุ่งเรืองอยู่และยังคงเก่งกาจใช้งานได้จริงนั่นเองเนาะต่างกับยุคปัจจุบันครับผมที่เริ่มมีร่างเก้าดาวแล้วความสามารถเก้าดาวก็มีโผล่เพิ่มขึ้นมานะครับผมแล้วก็มีความสามารถแปลกๆใหม่โผล่ขึ้นมาอีกมากมายเช่นพวกออกปฏิบัติการอะไรต่างๆนานาหรือแม้กระทั่ง combo หยุดเวลาห้าวิหรือ combo หนึ่งพัน หน่วยที่เรียกได้ว่าปัจจุบันถือเป็นทางหลักใน combo สำหรับการใช้งานเลยก็ว่าได้เนื่องมาจากสาเหตุที่เรากล่าวไปการที่ Ranger ทั้ง cooldown ก็น้อยแร่ก็น้อยหนมใช้ทางตัดแร่เนี่ยเมื่อไหร่จะทำให้ฝั่งตรงข้ามปล่อยตัวไม่ออกใช้ตัวหนืดเนี่ยเมื่อไหร่จะทำให้ฝั่งตรงข้ามติดตัวหนืดนะครับผมเขาอยากได้อะไรที่มันเกิดขึ้นทันทีทันควันและทำให้มี Impact กับเกมมากที่สุดและ บังคับให้เขาปล่อยตัวไม่ออกนั่นเองครับผมเท่ากับว่ามันก็จะเหลือทาง combo หลักกลายเป็นในปัจจุบันคือเพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วยแล้วก็หยุดเวลา ห้า วิครับผมและทำไมพันหน่วยที่ได้รับ buff มาอยู่เพียงแค่ไม่ถึงหนึ่งปีเลยกลับกลายโยกกลับไปเป็นทางหยุด ห้า วิอีกหนึ่งครั้งล่ะโอ้คำถามนี้ง่ายมากๆครับผมเพราะว่า หนึ่งพัน หน่วยถึงแม้มันจะติดใช่ไหมครับผมจากแร่หลักประมาณสักสองร้อยละกันโดยประมาณนะผมเพิ่มอีก หนึ่งพัน เป็น หนึ่งพันสองร้อย คิดว่าต่างไหมครับผมแร่หนึ่งทีมเนี่ยนะปกติแล้วถ้าอัพเต็มเวล แอล เก้าสิบ กว่าเนี่ยนะมันก็จะได้แร่อยู่ที่สูงสุดประมาณ ห้าพัน กว่าๆนะครับผมปล่อยหนึ่งตัวหายไปพันกว่าไม่เห็นมีสะดุกสะเทือนอะไรเลยนะครับเรายังเหลือแร่อีกตั้ง สามสี่ พันถูกต้องไหมครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยการที่ติดแค่ตัวสองตัวมันไม่ได้มี Impact ขนาดนั้นสำหรับเพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วยนะผมต่างกับหยุดเวลา ห้า วิผมที่ถ้าสมมุติไอ้พวกเนี้ยโอ้โหมันติดโป๊ะลงมาหนึ่งตัวปุ๊บการันตีแน่นอนว่าคุณจะปล่อย Ranger ตัวนั้นไม่ได้ในทันทีนะผมเป็นเวลาเวลา ห้า วินาทีนะครับผมหลังจากที่ความสามารถนี้ติดต้องรอยาวๆเลยครับผมจนกว่ามันจะหายไปเองยกเว้นตัวที่มันมีการหยุดเวลาห้าวิก็จะติดแล้วไม่เป็นอะไรนั่นเองนะครับผมทำให้ทาง หนึ่งพัน หน่วยได้รับความนิยมอยู่แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งจนสุดท้ายหยุดเวลาห้าวิมัน comeback กลับมาครองตำแหน่งได้ดังเดิมนั่นเองนะครับผมซึ่งหลายคนฟังมาขนาดนี้แล้วก็สงสัยว่ามันเกี่ยวอะไรกับเจ้าบราวช้างนี้สำหรับที่ผมอธิบายไปนะครับผมก็บราวช้างอ่ะมันมีความสามารถอะไร combo ตัดแล้วผมเป็นทางหลักของเก่าซึ่งไม่เหมาะกับปัจจุบันสักเท่าไหร่เพื่อเอามาหยุดยั้งศัตรูไม่ให้ปล่อยตัวออกเรียกได้ว่ามักจะเอามาใส่ทีมเพื่อเป็นทางเสริม หนึ่งพัน หน่วยซะมากกว่านะก็คือถ้าตัดแร่เริ่มติดในภายหลังหลังจากที่พันหน่วยเริ่มติดไปบ้างตอนแรกเนี่ยแร่มันจะเพิ่มขึ้นช้าลงถูกต้องไหมครับผมทำให้ตัวของเพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วยมันมี Impact กับเกมมากยิ่งขึ้นทำให้บังคับฝั่งตรงข้ามเหมือนกับหยุดห้าวินั่นแหละก็คือปล่อยตัวไม่ออกในภายหลังนั่นเองเพราะว่าแร่มันไม่เพิ่มเยอะพอให้เราปล่อยตัวนั่นเองครับผมมันต้องใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งเลยนั่นเองนะผมนี่จึงเป็นสาเหตุข้อที่หนึ่งครับผมว่าทำไมบาวช้างถึงหลุดจากทีม meta top ตำนานและนอกจากเหตุผลข้อที่หนึ่งแล้วเนี่ยยังมีเหตุผลข้อที่สองอีกนะผมสำหรับเจ้าบาวช้างเนี่ยผมถามทุกคนหน่อยนะครับว่าตัวมันมีเอกลักษณ์อะไรในตัวมันเองที่เห็นแล้วแบบชัดเจนว่าเฮ้ยต้องตัวนี้นะนะตัวอื่นมันไม่มีนะครับผมหลักๆเลยนะครับสำหรับบาวช้างข้อดีข้อเด่นของมันเลยก็คือการที่มี skill damage นะผมบวกกระเด็นที่มี cooldown ค่อนข้างต่ำอยู่ที่ สี่ วินาทีครับผมซึ่งมันเหมือนกับบราวมายากลแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นตัดแร่ทำให้ผมเนี่ยไม่กล้าพูดเต็มปากสักเท่าไหร่นะครับว่าบาวช้างมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองเพราะว่า Ranger ตัวอื่นก็มีคล้ายคลึงกันอยู่นั่นเองเนาะส่วน skill อย่างอื่นก็สามารถหาได้จาก Ranger ตามปกติเนาะหรือแม้กระทั่งความสามารถเนี่ย barrier ศูนย์แบบผมก็เอาจาก Ranger ตัวอื่นก็ได้ ร่างโคลนพัดอย่างเงี้ยผมก็หาจาก Ranger ตัวชนตัวอื่นได้เหมือนกันไม่เห็นจำเป็นต้องเอาจากตัวมันเลยถูกต้องไหมครับผมด้วยเหตุนี้แหละทำให้เจ้าบาวช้างของเราเนี่ยนะไม่ถูกรับเลือกใช้ใน meta patch ล่าสุดเหล่าลีก top ตำนานก็เลยนำออกจากทีมไปนั่นเองโดยทุกคนสามารถดูสิบตัว Ranger สำหรับทีมเหล่าลีก top ตำนานได้เลยนะครับว่ามันเป็นตัวที่มีเอกลักษณ์ประจำตัวทุกตัวเลยนั่นเองนะครับผมเพราะว่าที่เนี่ยมันมีจำกัดแค่สิบที่นะถ้าหากใส่ตัวที่ไม่มีเอกลักษณ์เข้ามาเลยนะเราก็สามารถที่จะเลือกใช้ตัวอื่นแทนก็ได้นั่นเองเนาะไม่ได้บังคับว่าเฮ้ยต้องเป็นตัวนี้เท่านั้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองเนาะยกตัวอย่างเช่นเอาอความีเอกลักษณ์อะไรการที่มันมีหยุดห้าวิคู่กับร่างโคลนมันเป็นตัว Ranger เพียงตัวเดียวนั่นเองในเกมเกมนี้นะครับผมถัดมาโคนี่สล็อตจุดเด่นหลักของมันคือรายการ stun ไม่สนระยะแถม stun แม่นเวอร์เวอร์พร้อมกับมีร่างโคลนกับ combo ตัดแรกแถม Last Attack ด้วยนั่นเองนะผมแล้วก็มันเป็นสายวิบที่ยืนข้างกายเข้ากับ meta ด้วยนั่นเองถัดมาครับผมบาวร็อกครับ damage ธาตุแสงที่แรงที่สุดก็ยังไม่มีใครมาล้มมันได้บอสมืดตัวนี้คงไม่ต้องพูดเยอะนะครับเพราะว่าเป็น damage มืดที่โหดที่สุดในปัจจุบันตัวเบนดุนี้ข้อดีจนชัดเจนอยู่แล้วคงไม่ต้องพูดเยอะนะครับผมกันบินตัวนี้เพราะอะไรมันมีหยุดเวลาห้าวิเพียงตัวเดียวที่เป็นกันบินนั่นเองเนาะเจ้าเรมอันนี้ก็น่าจะรู้รู้อยู่เพราะว่าตัวมันมี skill move พร้อมกับความสามารถเปิดใบสายวิที่เป็น meta หลักในปัจจุบันใช่ไหมแถมมี last attack อีกด้วยแล้วก็ buff เพิ่มระยืนเนาะแชมเปญเมื่อนี้ก็ยิง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า จุดทำ damage กันรัวๆรูเดียครับผมมีทั้งหยุดห้าวิมีทั้ง skill ข้ามกลุ่มหลัง damage ก็รุนแรงแถมยืนถึกยืนทนพอสมควรแม้จะไม่ใส่ต้านเต็มหนึ่งร้อยนั่นเองนะผมและปิดท้ายด้วยรีไวท์ผมตัวที่มีหยุดห้าวิและ buff วิ่งไวมาเสริม buff วิ่งจังหวะที่สองให้แก่ทีมเองครับทีมสิบตัวเรียกได้ว่าครบครันไม่สามารถหาตัวตำแหน่งนั้นๆเอาตัวอื่นมาลงแทนได้เลยนั่นเองเนาะเอาแค่เจ้ารีไวก็ได้ดูที่เป็นตัว basic สุดแล้วว่ามันน่าจะมีตัวอะไรมาแทนที่แต่กลับกลายเป็นว่ามันไม่มีตัวอะไรที่เป๊ะๆเหมือนมันมาลงแทนที่มันได้นั่นเองเนาะเพราะว่าตัวมันเนี่ยได้ทั้งหยุดห้าวิควบคู่กับ buff วิ่งไวจังหวะที่สองในทางหยุดห้าวิเนี่ยไม่มีตัวไหนครับที่มีลักษณะแบบนี้เองตัวมันก็เลยเป็นเพียงตัวเดียวที่มีเอกลักษณ์นี้ก็เลยถูกรับเลือกลงสนามนั่นเองนะครับแถม Ranger ที่ทำหน้าที่แทนเจ้าบราวช้างได้เนี่ยก็ยังมีอีกนะผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยบราวไก่ทองตัวนี้นะครับผมมันมีทั้งร่างโคลนใช่ไหมผมและ combo ตัดแรกก็สามารถเลือกได้จากความสามารถการเราแถมผลักกระเด็นรัวๆได้เหมือนกันถึงแม้ cooldown มันจะเยอะก็ตามแต่ในนั้นนั่นคืออยู่ที่ห้าวินาทีใช่ไหมครับผมอาจจะมากกว่าบราวช้างสักอีกหนึ่งวินะผมแต่ว่าถ้าหากใส่ reset skill มันก็ช่วยให้มันผลักรัวๆได้เหมือนกันเนาะไม่เห็นมีความจำเป็นเลยว่าทำไมเราต้องไปใช้เจ้าบาวช้างหรือบาวมายากลที่ยืนกลุ่มหน้าและไม่เข้ากับ meta ยืนไกลเจ้านี่ยืนอยู่ตั้งจุดเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ จุดนะครับผมสะใจแน่นอนสำหรับ meta ยืนไกลผมใช้ Ranger ตัวนี้แทนก็ได้นะผมและเหตุผลสำคัญข้อที่สามนะผมที่ทำไมบาวช้างถึงถูกไม่รับเลือกอย่างแน่นอนครับเพราะปัจจุบันเนี่ยเป็น meta ยืนไกลกันเป็นหลักนะผมผมพูดไปในหัวข้อที่สองเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับจะเลยเห็นได้ว่า ในแต่ละทีมเนี่ยไปส่องดูกันได้ผมผมกล้าพูดเลยนะว่าตัวชนในทีมแต่ละคนเนี่ยมีไม่เกินสองตัวอย่างแน่นอนนะผมสูงสุดคือสองตัวและส่วนใหญ่มักใช้เพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้นด้วยนั่นเองครับยกตัวอย่างเช่นของเจ้าตีหลอตีหนุ่มเนี่ยเราจะเล็งเห็นได้เลยว่าสิบตัวเนี่ยมีสายพลังอยู่เพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้นนั่นก็คือเจ้าอความายืนรับ damage กลุ่มหน้าเท่านั้นนั่นเองเนาะคือต้องบอกกันตามความจริงว่าถ้าหากไม่ใช้ได้เนี่ยเขาก็เอาอควาออกไปแล้วแต่ว่าจุดเด่นหลักของมันการที่มีหยุดห้าวิคู่กับร่างโคลนเนี่ยก็เลยทำให้มันยังคงต้องอยู่ต่อไม่งั้นแล้วเราคงไม่เห็นตัวชนเลยสักตัวอยู่ในทีมนั่นเองนะผมเรียกว่าบังคับไกลๆด้วยความสามารถและเอกลักษณ์ของเจ้าเรนเจอร์ตัวนี้นั่นเองนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยโอ้โหยืนไกลล้วนๆนะครับผมอย่างต่ำๆนี่คือต้องมีเท่าเรมนะครับผมสองร้อยสามสิบจุดนั่นเองนะผมสำหรับระยะยืนของเขานะครับและที่เหลือนี่คือแบบสามร้อย up หมดเลยมีเจ้ารีไวเนี่ยอาจจะเข้ามาใกล้นิดนึงครับผมคือสามร้อยสิบที่เหลือนี่แบบว่าสี่ร้อย ห้าร้อยก็มีนะครับผมสามร้อยกว่าๆเป็นส่วนใหญ่นะครับผมเรียกได้ว่ายิ่งไหวพริบเยอะเท่าไหร่นะผมเราจะยิ่งยืนไกลมากเท่านั้นและฝั่งตรงข้ามต้องวิ่งมาหาเราให้เราเห็นก่อนและเราเตรียมตั้งป้อมยิงเผาฝ่ายตรงข้ามจนเกลี้ยงเลยนะผมเพราะอย่าลืมนะปัจจุบันเนี่ยตัวยิงข้ามกูหลังมันค่อนข้างที่จะเยอะนะผมไม่ว่าจะบอสมืดนะครับผม stun ข้ามหลังอย่างสล็อตอย่างเงี้ยมีรูเดียนข้ามหลังก็มีชิอองข้ามหลังก็มีเหมือนกันเรียกได้ว่าเพียบนะผมถึงแม้ไอตัวไม่ข้ามหลังนะต้องบอกได้เลยว่ามันก็ยิงไกลพอ buff กว้างของเจ้าบอสมืดนั่นเองนะผม buff กว้างสูงสุดถึงสามสิบห้าเลยถ้ามีเกียร์ใส่ครบครันนะครับเรียกได้ว่ายิงค่อนข้างเวอร์นะผมความกว้างของมันนี่ถึงหน้าบ้านเลยทีเดียวทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถที่จะสร้างกลุ่มของตัวเองและยืนตั้งรับอยู่ได้แล้วก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้และนี่ก็เป็นสามเหตุผลทั้งหมดว่าทำไมบราวช้างถึงไม่ได้รับเลือกนะผมบทสรุปก็คือข้อที่หนึ่งครับผมบราวช้างเป็น combo ตัดแร่นะครับผมไม่ใช่หยุดเวลาห้าวิที่คนต้องการมากกว่านั่นเองเนาะเหตุผลก็อธิบายไปหมดเรียบร้อยแล้วเนาะข้อที่สองครับผมความเป็นเอกลักษณ์ของบราวช้างนั้นมันไม่ชัดเจนเท่ากับ Ranger พวกนี้เองเนาะที่แบบต้องตัวนี้เท่านั้นไม่สามารถนำตัวอื่นมาทดแทน Ranger ตำแหน่งตรงนี้ได้นั่นเองและข้อที่สามผมเป็น meta ยิงไกลใช้ตัวชนให้น้อยมากที่สุดเพื่อให้เราเห็นฝั่งเขาก่อนไม่ใช่ให้เขาเห็นเราโดยณขณะนี้เองเนี่ยสำหรับลีกท็อปตำนานทั้งสองร้อยทีมผมมีคนหยิบจับใช้บราวช้างในเกมรับนะผมอยู่เพียงแค่ห้าสิบทีมโดยประมาณเท่านั้นเองครับผมอยู่อันดับที่สิบกว่าๆกันเลยทีเดียวนะครับและทุกคนจะสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่าเมื่อผมเปิดสองทีมกี่ทีมบนลีกท็อปตำนานเนี่ยมันจะมีสามตัวล็อกอยู่เสมอเนาะบาวร็อกบอสมืดและโคนี่สลอนและอย่างที่ทุกคนรู้ๆกันอยู่ว่าในเดือนนี้เนี่ยกับเดือนที่แล้วเนี่ยโอ้โหมีเซอร์ไพรส์อะไรต่างๆมาไม่ขาดไม่หายเลยให้เราเสียรูบี้เสียตั๋วกันบานตะไทยเลยนะผมและที่ผ่านมาเนี่ยนะตั้งแต่เดือนที่แล้วผมมีอะไรมาบ้างบินดุมาแล้วใช่ไหมครับหนึ่งตัวนะครับผมหากจำกันได้แล้วมีอะไรมาอีกโคตรบาวมาไปแล้วถูกต้องไหมอ่า บอสมืดแสงมืดเก่าขายเดือนที่แล้วมาไปแล้วผมและยังขาดอะไรในตำแหน่งตัวล็อกเนี่ยโคโลโบนี่คงไม่ต้องพูดถึงเพราะว่ามันคงไม่ย้อนกลับมาขายตัวซ้ำเดิมเป๊ะๆอย่างแน่นอนนั่นเองเนาะเท่ากับว่าเรายังเหลือตัวเทพหนึ่งตัวที่ยังไม่เคยวนกลับมาขายและหลายคนกำลังรออยู่มานานแสนนานแล้วครับผมนั่นก็คือโคนี่สล็อตนั่นเองผมขอแจ้งข่าวดีนะตรงนี้เลยนะขอแอบบอกหน่อยละกันผมเพราะว่าถ้าบอกดังไปเนี่ยเดี๋ยว จี เอ็ม เขารู้แล้วผมจะหัวขาดเอานะครับผมดังนั้นแล้วนะครับผมในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับใครที่ดูคลิปนะวันที่ผมลงนี้เลยนะหรือใครที่มาดูช้าหน่อยก็ขอให้โชคดีในการเปิดกาชาละกันผมเพราะว่าในวันพรุ่งนี้ครับผมวันพุธถึงคราวของการที่ตู้โคตรโคนี่จะมาจุติลงในเกมเกมนี้ผมโคนี่สล็อตจะ comeback กลับมาอีกหนึ่งครั้งนั่นเองครับผมดังนั้นใครมีตั๋วเท่าไหร่มี ruby เท่าไหร่ผมแนะนำว่าใส่ได้ก็ใส่นะครับเพราะว่าการที่จะรอมันกลับมาขายหนึ่งครั้งเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากๆเพราะตัวมันเก่าแล้วเกินกว่าที่จะเลือกกลับมาในแสงมืดเก่าอยู่บ่อยๆนั่นเองเนาะส่วนใหญ่จะต้องไปรอพวกโคตรแสงโคตรมืดที่ตู้กาชา rate มันศูนย์จุดกว่าๆครับผมถ้ากลับมาในเวอร์ชั่นที่ rate หนึ่งกว่าๆแบบเนี้ยหาดูได้ยากผมดังนั้นแล้วเปิดได้เปิดนะครับผมส่วนแสงใหม่ในเดือนหน้าค่อยมาว่ากันค่อยเก็บใหม่ก็ยังทันผมไอ้นี่เนี่ยมันหายากกว่าตัวเก่งระดับนี้แล้วไม่ค่อยเอากลับมาขายเนี่ยยังไงยังไงก็ต้องมีผมผมแนะนำว่าเปิดได้เปิดเถอะครับผมใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็ถือได้ว่าได้รับทั้งข่าวดีและกันหรือว่าข่าวร้ายก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเปิดบาร์ล็อกไปหมดแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมเรียกได้ว่าใครสร้างไอดีตั้งแต่เดือนที่แล้วเนี่ยนะโอ้โหโคตรตึงนะครับผมถ้าเปิดบินดุได้นะครับตามด้วยบอลมืดอย่างเงี้ยนะแล้วต่อมาผมมีตู้โคตรบาวอีกโอ้โหได้ทั้งบาวร็อกได้ทั้งยมนี่คือดุเลยนะทีมแล้วได้โซนี่สล็อตในวันพรุ่งนี้อีกแถมได้โคราโบ yozakurafamily ที่คู่เทพเก่งทั้งสองตัวอีกผมบอกได้เลยว่าโอ้โหอย่างต่ำๆเนี่ยลีกเพชรแน่นอนนะผมถ้าเปิดมาตั้งแต่ตอนบินดุมาไล่มาเรื่อยๆนะผมและได้ครบตัว meta ทุกตัวนะอืไม่อยากจะคิดรวมถึงถ้าเป็นไอดีใหม่แล้วมีบี้เปิดเกียร์ครบอีกนะโอ้โห ผมบอกเลยพริบตา master แล้วครับผมนะฉะนั้นแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการเปิดกาชาละกันผมขอให้ได้ขอให้โดนนั่นเองเนาะและก่อนจากลาไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่อง macronoz กันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย